ปีนขึ้นคันนะทุกคนนะล้อหน้าเมื่อกี้ นะ เห็นมีคนช่วยประคองนะเธอนะ ครับก็ออกมาถึงหัวนี้กันแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าแล้ว เต็มมันเลยนะ ยกปีกกันขึ้นเลยนะคันนี้ก็คันนี้ยก คันนี้กว้างนะคันนี้กว้างก็ไม่ต้องยก แต่คันไหนกว้างอ่ะไม่ต้องยกนะทุกคนนะ นะ ของเสียแม็กนู่นก็ เจ้าขึ้นถนนแล้วนะ เสียแม็กตกหน้าแล้ว คันนี้ก็ตก ก็มีตกหน้าสองคันก็จะเริ่มขึ้นถนนกันแล้วนะ คันนี้แรงนะทุกคนนะดูรถแรงช่วงขึ้นถนนนะ ผมมาแวะเอาตรงนี้หน่อยนะตัวนะ นี่คันนี้ก็ ขึ้นปีกนะคันนี้มีปีกถึงสามชั้นนะดูแล้วอ่ะ อันนี้เป็นปีกชั้นสองนะ นี่ก็เหลือข้างละสามกอง เหลือประมาณอีกหกกอง ครับตอนนี้ตอนนี้ก็ออกจากไร่กันแล้วนะตัวนะ คันแรกก็เป็นของเสี่ยแม็ก เอ่อแปลงนี้ไม่ไม่มีเน่านะทุกคนนะแต่เนินๆคือเนินๆตายเยอะ เดี๋ยวไปดูกันอีกแปลงนะแปลงหลังบ้าน ว่านั้นจะเน่าเยอะไหมแต่ลุงน้อยว่านะ ช่วงท้ายๆจะเน่านะ เนี่ยทุกคนอันนี้ก็เต็มไปเลยนะ